สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันก็อย่างที่ถ้าหลายๆคนนะคะได้ติดตามหรือว่าได้ดูเนี่ยนะคะก็จะเห็นได้เลยว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะอย่างยูกิเพ็ญผกาเองเนี่ยนะคะหลังจากที่เธอเนี่ยนะคะก็ได้มีการเปิดเผยถึงตารางคิวงานอะไรต่างๆก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าคิวงานของเธอเนี่ยแน่นมากๆเลยหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่างเห็นแล้วก็ได้มีการไปติดตามนะคะตามงานต่างๆนะคะถ้าใครที่ใกล้ที่ไหนเนี่ยนะคะก็จะมีการไปส่งกำลังใจนะคะแล้วก็มีการไปติดตามยูกิกันเนี่ยตลอดเลยนะคะ แล้วอย่างล่าสุดเนี่ยนะคะก็เหมือนว่ายูกิเองนะคะเธอก็มีงานนะคะโดยในงานครั้งนี้เนี่ยนะคะก็เป็นงานคอนเสิร์ตที่เรียกว่าก็มีหลากหลายศิลปินเลยนะคะไม่ได้มีเพียงแค่ยูกิเท่านั้นนะคะก็จะเห็นได้เลยว่าแฟนๆเนี่ยก็ต่างไปติดตามนะคะแล้วก็ไปให้กำลังใจเธอเนี่ยเยอะมากนะคะซึ่งงานครั้งนี้เนี่ยก็เป็นงานอยู่ที่โฟกพระนครรัชดากรุงเทพนั่นเองนะคะเรียกได้ว่างานครั้งนี้เนี่ยนะคะเธอก็ขนความสนุกสนานนะคะเพลงฮิตต่างๆนะคะทั้งทีมแดนเซอร์แล้วก็เธอเองเนี่ยนะคะก็จัดเต็มบนเวทีมากๆแล้วครั้งนี้เนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่าก็มีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์นั่นเองนะคะทั้งเซอร์ไพรส์แฟนๆรวมทั้งก็น่าจะเซอร์ไพรส์ยูกิด้วยนะคะเพราะว่าก็ถือได้ว่าหลายครั้งที่เราเห็นเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าเธอร่วมงานกับศิลปินต่างๆเนี่ยมากมายนะคะแต่ว่าครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เธอเนี่ยได้ร่วมงานนะคะกับแรปเปอร์ชื่อดังเลยนั่นเองนะคะนั่นก็คือ Fucking Hero นั่นเองก็ถือว่าครั้งนี้เนี่ยนะคะทาง Fucking Hero เองนะคะก็ได้มีการขึ้นมาเซอร์ไพรส์ก็เรียกได้ว่าทั้งเซอร์ไพรส์ยูกิแล้วก็เซอร์ไพรส์ทั้งแฟนเพลงด้วยก็ว่าได้นะคะบนเวทีในครั้งนี้ ก็ครั้งนี้นะคะนอกจากจะได้ฟังนะคะเป็นแนวเพลงลูกทุ่งหมอลำสตริงจากยูกิแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมาเป็นเพลงแรปเปอร์ฮิปฮอปนะคะจากทางด้านพี่ Fucking Hero นั่นเองนะคะที่ได้มาร่วมบนเวทีนั่นเอง ครั้งนี้เนี่ยนะคะก็ทำเอายูกิเองเธอก็ตื่นเต้นแล้วก็น่าจะประทับใจมากๆเลยนะคะที่ถือได้ว่าได้ร่วมงานนะคะกับศิลปินที่ถือว่ามีชื่อเสียงนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแนวเพลงที่มาร่วมอยู่บนเวทีเดียวกันแล้วแฟนๆในงานก็คือเยอะมากๆเลยนะคะในครั้งนี้ก็ถือได้ว่าคุ้มมากๆเลยนะคะที่ได้ร่วมงานกันกับทั้งยูกิแล้วก็ Fucking Hero รวมทั้งศิลปินคนอื่นๆอย่างที่เราบอกไปว่าไม่ได้มีแค่นี้นะคะเพราะว่าในงานครั้งนั้นเนี่ยมีศิลปินเนี่ยเยอะจริงๆเหมือนว่าก็เป็นอีกหนึ่งงานนะคะที่รวบรวมศิลปินเนี่ยนะคะมาอยู่ในงานเดียวกันนั่นเอง แล้วยูกิเองนะคะเธอก็น่าจะปลื้มมากๆเลยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งงานที่น่าประทับใจนะคะเราก็ได้เห็นยูกิเนี่ยได้ร่วมงานนะคะแล้วก็ได้มีการแสดงผลงานที่หลากหลายเนี่ยออกมาในแต่ละงานรวมทั้งในงานครั้งนี้ด้วยนะคะหวังว่าเราเนี่ยก็จะได้เห็นผลงานของทั้งคู่นะคะได้มีการร่วมงานกันอีกเนี่ยในหลายๆงานเลยอย่างแน่นอนนะคะยังไงก็อย่าลืมไปสนับสนุนแล้วก็ติดตามนะคะผลงานของยูกิกันได้ซึ่งตอนนี้นะคะก็เรียกได้ว่า คิวงานของเธอเนี่ยนะคะก็คือแน่นมากๆเลยนะคะแฟนๆหลายๆคนก็ต่างติดตามนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับยูกิเนี่ยนะคะไม่ขาดสายเลยนั่นเองนะคะยังไงแฟนๆก็อย่าลืมติดตามสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับยูกิเพ็ญผกากันได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตนะคะเกี่ยวกับผลงานใหม่ๆของเธอนะคะหรือว่าถ้าใครที่อยากจะไปติดตามงานย้อนหลังนะคะสำหรับงานโฟกพระนครในครั้งนี้ก็เหมือนว่ามีไลฟ์สดอยู่นะคะแฟนๆก็สามารถไปติดตามนะคะแล้วก็รับชมความสนุกสนานย้อนหลังกันได้และนี่นะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาอัปเดตแล้วก็มีการมาพูดคุยกันนะคะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้นะคะก็สามารถไปแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ